สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณ2ตัวล่างนะคะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแนวทางในงวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 63 นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทาง2ตัวล่างในวันนี้นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันดูนะคะสำหรับสูตร เอาหลักพันนะคะบวกหลักร้อย2ครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่าง2ครั้งบวกกับ9แล้วสำหรับชุดข้างล่างนะคะเอาหลักหมื่น3ครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักสิบครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้งบวกหลักสิบครั้งที่3บวกหลักหน่วยครั้งที่3บวกกับ7คงที่นะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับการจับชุดของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขอะไรบ้างนะคะ สำหรับสูตรคำนวณนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาคำนวณโดยกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับชุดข้างบนนะคะหลักพันเลข9 9บวก9 18 18บวก9 27 27บวก4 31 31บวก9 40 40บวก9 49 49ได้เลข9นะคะ9บวก9ได้18ได้ตัวเลข8สำหรับชุดข้างล่างหลักหมื่น3ครั้งนะคะ2คูณ3ได้6 6บวก4ได้10 10บวก7 17 17บวก3 20 20บวก8 28 28บวก3 31 31บวก3 34 34บวก5 34บวก5 39 39บวก5 44 44ได้ตัวเลข4นะคะ4บวก7คงที่ได้11ได้เลข1สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก81การคำนวณสูตร2ตัวล่างในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้ตัวเลข9และ8และชุดข้างล่างคำนวณได้ตัวเลข4และ1ผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัว81เพราะฉะนั้นตามการคำนวณในงวดนี้นะคะ2ตัวล่างชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ และชุดข้างล่างนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข1รางวัลเลขท้าย2ตัวออก81นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักพันเลข0 0บวก5ได้5 5บวก5ได้10 10บวก1 11 11บวก8 19 19บวก8 27ได้ตัวเลข7นะคะ7บวก9ได้16ได้เลข6สำหรับชุดข้างล่างหลักหมื่น3ครั้ง1คูณ3ได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก6 12 12บวก2 14 14บวก2 16 16บวก5 21 16บวก5 21ได้ตัวเลข1นะคะ1บวก7ได้8สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก68 สำหรับการคำนวณสูตร2ตัวล่างในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลข7และเลข6และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข1และเลข8ผลออก68เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้2ตัวล่างนะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข6และชุดข้างบนนะคะขอโทษนะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข6และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก68สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักพันเลข1 1บวก7ได้8 8บวก7 15 15บวก4 19 19บวก6 25 25บวก6 31ได้ตัวเลข1 1บวกอีก9นะคะได้10ได้เลข0สำหรับชุดข้างล่างหลักหมื่น3ครั้ง9คูณ3 27 27บวก4 31 31บวก8 39 39บวก3 42 42บวก2 44 44บวก4 48 48บวก4 52 52บวก9 61 61บวก5 6 61บวก5 66นะคะ66ได้ตัวเลข6นะคะ6บวก7คงที่ได้13ได้เลข3สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก06การคำนวณสูตร2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้ตัวเลขเด่นนะคะเลข1และเลข0และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข6และเลข3ผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัว06เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้นะคะ2ตัวล่างนะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข0และชุดข้างล่างนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข6รางวัลเลขท้าย2ตัวออก06นะคะ แนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักพันเลข9 9บวก2 11 11บวก2 13 13บวก7 20 20บวก0 2ครั้งก็20นะคะได้ตัวเลข0 0บวก9ได้9สำหรับชุดข้างล่างหลักหมื่น3ครั้งนะคะ8คูณ3 24 24บวก7 31 31บวก6 37 37บวก5 42 42บวก9 42บวก9 51 51บวก2 53 53บวก2 55 55บวก7 55บวก2 57 57บวก7 64นะคะ64ได้ตัวเลข4 4บวก7คงที่นะคะได้11ได้เลข1สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก94สำหรับการคำนวณ2ตัวล่างในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลข0และเลข9และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข4และเลข1ผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัว94เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้นะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข4รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก94เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักพันเลข1 1บวก4ได้5 5บวก4ได้9 9บวก3 12 12บวก9 21 21บวก9 30ได้ตัวเลข0นะคะ0บวก9ได้9สำหรับชุดข้างล่างหลักหมื่น3ครั้ง8คูณ3 24 24บวก3 27 27บวก4 31 31บวก5 36 36บวก2 38 38บวก5 43 43บวก5 48 48บวก3นะคะ51 51ได้ตัวเลข1 1บวก7นะคะได้8สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก98สำหรับการคำนวณสูตร2ตัวล่างในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลข0และเลข9และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข1และเลข8ผลออก98เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้2ตัวล่างนะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข9และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8รางวัลเลขท้าย2ตัวออก98นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา สูตรคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่16มีนาคมพ.ศ. 63นะคะสูตรคำนวณในวันนี้2ตัวล่างนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันดูนะคะ หลักพันนะคะเลข5 5บวก9 14 14บวก9 23 23บวก8 31 31บวก9 40 40บวก9 49 49ได้ตัวเลข9นะคะ9บวก9ได้18สำหรับชุดข้างล่างหลักหมื่น3ครั้ง7คูณ3 21 21บวก8 29 29บวก8 37 37บวก9 46 46บวก4 50 50บวก8 58 58บวก8 66 66บวก9 66บวก9 75 75บวก7 82นะคะ82ได้ตัวเลข2นะคะ2บวก7คงที่ได้9นะคะสำหรับผลออก เรารอลุ้นกันดูนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณ2ตัวล่างในวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข9และ8นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข2และเลข9นะคะ จ้ะ ถ้าจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้แล้วนะคะก็จะได้นะคะ92 99 82 89นะคะ การจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้นะคะก็ได้4ชุดนะคะสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะก็จะได้92 99 82 89นะคะยังไงก็สำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมทางเราก็คำนวณไปตามสูตรเท่านั้นนะคะส่วนผลลัพธ์ในอนาคตก็ไม่มีใครทราบได้ว่าจะออกตัวเลขอะไรนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ